สวัสดีครับนายเบิ้ม DIY วันนี้ผมจะมาทำเก้าอี้หัวโล้นจากไม้พาเลทนะครับ มีวิธีขั้นตอนการทำยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ ผมจะใช้ไม้ความยาว 60 เซนนะครับ โดยวัดจากขอบเข้าไป 7 เซน ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งหัวและท้าย จากนั้นก็ขีดเส้นทะแยงมุมนะครับ แล้วก็นำไปเลื่อยผ่าออกเป็น2ส่วนนะครับ เมื่อได้ไม้2ชิ้นแล้วก็จะนำมาประกอบเป็นขานะครับ โดยใช้กาวยึดความยาวของขาผมจะเผื่อไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสั้นทีหลัง จะทำแบบนี้ทั้งหมด 4 ชุดนะครับ 4 ขา หลังจากได้แล้วเราก็จะนำไปประกอบขึ้นโครงกันครับ ไม้ท่อนนี้จะยาว 25 เซนนะครับ ส่วนท่อนสั้นจะยาว 21 เซน จะประกอบท่อนยาวก่อนนะครับ โดยจะทากาวก่อนทุกครั้งเพื่อความแข็งแรงในการใช้งานนะครับหลังจากทากาวแล้วผมจะยิงสกรูเพิ่มอีกนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง ให้ทำแบบนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ผมจะนำท่อนสั้นมาเจาะรูก่อนนะครับ เพื่อสะดวกในการยิงสกรู พอขึ้นโครงเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาประกอบไม้หน้ากันนะครับ การประกอบไม้หน้าผมจะไม่ใช้การยิงสกรูนะครับ ผมจะทากาวอย่างเดียว เพราะว่าผมต้องการจะให้ยิงสกรูให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อความสวยงาม ของเก้าอี้ของเรานะครับ เราจะเพิ่มความแข็งแรงของเก้าอี้โดยการ ยึดขาตรงส่วนล่างอีกนะครับ โดยตรงส่วนนี้ผมจะใช้ เป็น ยึด ด้วยกาวเพียงอย่างเดียวนะครับ โดยจะประกอบไม้ ส่วนยาวก่อนนะครับ ไม้ชิ้นนี้จะยาว 25 เซนนะครับ แล้วก็ท่อนสั้นก็ยาว 21 เซน หลังจากกาวแห้งดีแล้วเราก็จะไปตัดขากันนะครับ ผมจะตัดขาให้เหลือความยาวที่ 45 เซนนะครับ กำลังพอเหมาะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเก้าอี้หัวโล้น จากนี้ก็นำไปขัดกระดาษทรายแล้วก็ลงแลกเกอร์หรือว่าเคลือบแว็กก็ได้นะครับ ความแข็งแรงรับน้ำหนักได้สบายมากเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ